วัสดีเจ้า วันนี้ป้านอมจะมาทำกับข้าวทางภาคเหนือนะเจ้า ก็คือยำผักเฮือดนะเจ้า ผักเหือดเนาะ แต่ว่าน้องสาวได้เอามาหื้อนะเจ้า เป๋นผักสดเนาะ ป้าก็เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็มัดเจ้า เอาไปนึ่งเนาะ นี่สุกเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็จะยำใส่เนี่ยเจ้า ขอโทษเจ้า ก็จะมีเนี่ยเจ้า เขาฮ้องมันหมูเนาะ มันหมูเป๋นชิ้นเนาะเจ้า แล้วก็มีหอมแดงซอยนะเจ้า มีต้นหอมซอย ผักชีซอย แล้วก็มีพริกแห้งทอดนะเจ้า น้ำปลาร้าเนาะ เดี๋ยวเฮามาดูพริกยำกั๋นเลยนะเจ้า ก็จะมีพริกแห้งคั่วนะเจ้า มีข่า มีกระเทียม หอมแดงนะเจ้า เดี๋ยวป้าขอไปโขลกพริกยำแล้วก็ซอยผักเหือดก่อนนะเจ้า เนี่ยเจ้า ซอยแล้วก็ได้ประมาณนี้เนาะ ผักเหือดนะเจ้า วางตรงนี้ก่อนนะเจ้า วางตรงนี้เนาะ พริกป้าก็ได้โขลกแล้วนะเจ้า แล้วก็เอาผักเหือดเนี่ยนะเจ้า ลงไปโซะไปโขลกกับพริกนี่เลยนะเจ้า เนี่ยเจ้า เนี่ยเจ้า เอามาโซะตวยกั๋นนี่นะเจ้า แล้วก็ป้าก็จะเติมเนี่ยเจ้า น้ำปลาร้านะเจ้า ลงไปตี้ครกนี่เลยเนาะ หนึ่ง เอ้ย ขอโทษเจ้า สอง สองทัพพีเนาะ แล้วปรุงรสในครกนี่เลยนะเจ้า ใส่ชูรสเนาะ แล้วก็ผงปรุงรส รสดีนะเจ้า คลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋นนะเจ้า อ้าว แล้วป้าจะเอาไปผัดนะเจ้า ตั้งกระทะก่อนเนาะ เอาหมูเป๋นชิ้นเนี่ยเนาะ มันหมูนี่เนาะเจ้า ลงไปเจียวก่อนนะเจ้า เนี่ยเจ้า เอามันหมูเนาะ มาเจียว ก็จะได้ประมาณนี้เนาะเจ้า ทีนี้น้ำมันมันเยอะเนาะ ป้าก็จะตักน้ำมันออกเจ้า นะเจ้า ทีนี้ก็ป้าก็จะตักเนี่ยเจ้า ผักเหือดเนี่ยเนาะ ลงไปผัดเจ้า ผสมกับกากหมูนี่เลยนะเจ้า ผัดหื้อเครื่องเข้ากั๋นนะเจ้า แล้วป้าก็จะเอาเนี่ยเจ้า ต้นหอมหั่นเนี่ยเนาะเจ้า ลงไปเลย กลิ่นหอมโชยมาแล้วเจ้า กับข้าวบ้านๆ แต่ลำๆ นะเจ้า ทีนี้ป้าแอบชิมก่อนเนาะเจ้า สุดยอดเลยเจ้า ลำขนาดเนาะ นี่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเจ้า ปิดไฟ เอามาตักใส่จานกั๋นเลยนะเจ้า เนี่ยเจ้า ป้าก็จะเอาหอมแดงนะเจ้า โรยไปด้านหน้าเนาะ แล้วก็ตามด้วยพริกทอดนะเจ้า ผักชีโรยหน้านะเจ้า ได้หน้าต๋าประมาณนี้เลยนะเจ้า ยำผักเหือดนะเจ้า ป้าก็ขอขอบคุณนะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามนะเจ้าเนาะ กดกระดิ่งตวยนะเจ้า เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้านอมทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปนะเจ้า ปะกั๋นคลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า